ไอ้
เฮ้ยบินโคตรคล่องอ่ะ
meeting เครื่องบินว่ะเจ็ดรุ่นไอ้ลำใหญ่เดี๋ยวก่อนลำใหญ่มึงเบรกก่อนเฮ้ย ครับเฮ้ยอย่าพึ่งไอ้ใจเย็นพ่อหนุ่ม
Take off
เครื่องบินใหญ่ใจเย็นเจ็ดรุ่นใครเพื่อนมาวะเนี่ย
now.
ถอยถอยถอย
ไอ้เดี๋ยวไอ้สีเขียวอยู่ไอ้เสือเออนั่นแหละสีเขียวขนานกับพี่ไว้ขนานกับพี่ไว้
แต่ผม เร็วกว่าเยอะเลยเนี่ย
ขนานกับพี่ไว้ไอ้คิวอยู่ไหนเนี่ย3 2 1ไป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  บินขึ้นไปเอ้ยเรียบร้อยว่ะวู้ เอา
ก็ไปลำเล็ก
เห็นภาพชัดเลยเมื่อกี้นะ ถ้าใครมันบินโอเคโอเค โอเค เอ้ยเจ๋งว่ะเคยเห็นงานวันเด็กเปล่าเขาจะบินสวนกันน่ะแล้วก็วัดใจกันน่ะใครจะหันซ้ายหันขวา อ้าวกลับลำบิ๊กกลับลำกลับลำกลับลำ อ๋อเห็นบิ๊กละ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 ซ้ายขวาบิ๊กซ้ายขวาบิ๊กซ้ายขวาบิ๊กซ้ายขวา มึงไม่บอกกูเลย
ผมเลือกอยู่พี่
เชฟ งานวันเด็กกำลังจะเริ่มหันขวากันทั้งคู่นะเว้ย
เฮ้ยซ้ายคนขวาคนดิ
เฮ้ยซ้ายคนขวาคนก็ระเบิดดิบ้า
ไม่ระเบิดพี่ผมวิจัยมาแล้วพี่
เฮ้ย บิ๊กอย่าเพิ่งกลับลำนะเอาบิ๊กเตรียมตัวกลับลำเอากลับลำกลับลำงานวันเด็กกำลังจะเริ่มแล้วเอ็งเห็นปะ เอ็งเห็นพี่ไหมเอ็งเห็นพี่ไหม
มีสามลำพี่เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เห็นพี่ไหม นี่ไงขวานะหักขวานะบิ๊กหักขวาหักขวาบิ๊กหักขวาเจ็บ
เฮ้ย
ขวาแล้วพี่
ไอ้ขี้กาก โอ้
อะไรวะ
ย เจ็ดเป็ดล่องกลางนะเว้ยล่องกลางสะพานนะเว้ยเด็กกำลังเจาะเอ้ยกำลังยืนดูเราอยู่ตรงสะพานว่ะคิดอย่างนี้ว่ะ
เด็กกระสน
เดี๋ยวพี่จะกลับลำแล้วนะบิ๊กแล้วเองก็บินตรงไปก่อน
เดี๋ยว ผมขวานะพี่เลข6นะพี่
เออขวาเหมือนกันพี่ก็ขวาเหมือนกันไงเฮ้ยแล้วทำไมควันกูขโมง โอเคบิ๊ก
เอายังอ่ะ
เอาบินกลับบิ๊กบินกลับ ที่ควันดำๆนี่เป็นไดไอซ์ว่ะอยู่ในระดับเฮ้ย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 เครื่องกูจะพังเฮ้ยเฮ้ยเครื่องเหมือนเครื่องจะดับเจ็ดเป็ดเฮ้ยเจ็ดเป็ดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเครื่องดับเจ็ดเป็ด เฮ้ยเครื่องดับ เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยแป๊บนึงเครื่องกูดับเฮ้ย ล่อนล่อนล่อนชิบหายแล้วเครื่องดับ
ปล่อยควันนี่เป็นการแสดงด้วยป่ะพี่
เป็นการแสดงบ้าอะไรเครื่องกูไหม เฮ้ยไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คือใครไอ้นี่คือหน่วยสอดแนม
อันนี้มันเป็นพวกนักท่องเที่ยวพี่
เป็นนักวิทยาศาสตร์พี่นักวิทยาศาสตร์ก็ขึ้นไปทดลองแต่ข้างหัวมันหน่อยพี่
อ๋อ โอ้ โอ้
ไม่
เจ็ดรุ่นหน่วยเมืองนี่ไม่มีระเบียบเลยนะ ไม่แคร์คน
คนใหญ่คนโตอ่ะพี่ทำไงได้ขวางก็
อ๋อ
ใช่พี่ไอ้พวกนั้นน่ะมันระดับสองระดับสามพี่
เจ็ดรุ่นแล้วพวกเองระดับอะไรวะ
ระดับ10ขึ้นน่ะ
เจ็ดรุ่นกูถามจริงๆพวกมึงดมกาวยี่ห้ออะไรวะ
ที่พี่ส่งให้ไง
ยาฮูพี่ยาฮูยาฮู
อย่าหู กาวแห้งเลย
ทางนี้ไงพี่นั่นแหละ
เนี่ยนี่คืออันตรายพี่ danger เตือนไว้ว่าอันตรายอย่ามาเป็นกลลวงพี่ความจริงแล้วมันไปได้
เรือตกเขา
เป็นคนลวง
เดี๋ยวลวกเอา
จริงเนี่ยทางนี้ปลอดภัยพี่
อ๋อทางนี้ปลอดภัยเหรอโอเคกูจะช่วยพวกมึง
มีไหนพี่
เห็นปะเห็นปะ
โอ
แล้ว
้
รถคันเนี้ยออกแบบมาสำหรับไปทางลับพี่
โอ้ เหรอประตูมึงไปแล้วรถคันนี้
เนี่ยพี่
<laughs> ประตูคน
เบลอะ
แม้เป็นรถปกติที่ระเบิดไปแล้วอ่ะ
ขับมัน
เบลทำมาจากไวเบเดียมอ่ะ
ใช่พี่เรา
7 รุ่น
เราใส่กันกระแทกอย่างดีพี่
เหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอ่ะ
โทนี่กระตากเนี่ยเป็นคนที่ทดให้อ่ะ
ได
แม่ไอ้โทนี่กระตากนี่มีแม่เป็นไก่เปล่าวะอ้าวเงียบเลย
เอาถ้าเป็นรถธรรมดา
โอ้
เอ้า
อ๋อพี่ไอ้ที่ระเบิดเลยพี่มันวิจัยไม่สำเร็จพี่
พี่
โอ้โหแล้วมึงเอามาขับทำเหี้ยอะไร ทำไมเว้ยภารกิจแรกเราต้องทำประมาณ10 นาทีว่ะเสร็จภารกิจนี้ง่ายนิดเดียวคือการถ่ายรูปรถ ทำภารกิจนี้มันต้องใช้อย่างนี้ว่ะไอคิวโอ้ยคิวโอ้มึงไม่อินเทรนด์เลยชิบหาย นี่เขาใช้อย่างนี้
ผมเพิ่งซื้อมาพี่
ไอ้เหี้ยหัวขมำเลย
พี่เป็นไรวะ
จากวิธีปั่นจักรยานที่ถูกต้องอ่ะตอนนี้เฉียบ
User joined your channel.
โฉบเฉียวโฉบเฉียว หลืบเล็กๆเนี่ยเราต้องผ่านไปให้ได้ว่ะ กับการขับจักรยานเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการขับจักรยานว่ะ
เดี๋ยวพี่ดูผมโฉบเฉี่ยวนะพี่นะ
โฉบ
โฉบเฉี่ยว
เย็ดเป็ดโอ้ย <laughs> ติดกับอะไรเหี้ย สวัสดีครับเดี๋ยวกัน เฮ้ย
โอ้แข็งแกร่งว่ะ
โอ้เย็ดรุดเอา <laughs> เข้าป่า มันปั่นจักรยานต่อ โอ้ <laughs> เย็ดเป็ด
เอ้าเนี่ยบาปพี่
ไม่ต้องใช้ 3G ยังไงวะใครบอน
อ่า
เอาเจ็ดเป็ดทำไมกูบอนน่ะ
ยกให้มันว่ะ อีกากไอพี่
กูก็เล่นแบบพวกมึงนะเจ็ดเป็ด ภารกิจนี้เราต้องทำให้สำเร็จภายใน10 นาทีว่ะ
ไปดิเนี่ย
เห็นมี10 ล้ออยู่ข้างหน้าไม่กล้าโดดเดี๋ยวตาย
ใจว่ะพี่
ไม่ใจไงพี่
เดี๋ยวดูแล้วกัน คนใจมันจะไม่โดดให้รถเหยียบไว้จริง คนใจมันต้องโดดแบบสง่าผ่าเผยว่ะ
และเฮียไปอยู่ข้างหน้าผมแต่เมื่อไหร่วะพี่
จัมเปอร์ ไม่ต้องมาเทียบท่าแหม
โดนดิโดนดิเนี่ย
กาวล่ะ เอ้าก็โดดแล้วไงเช็ดเป็ด <laughs> เฮ้ยแก๊งให้ด่ากวนใจว่ะ
โอ้รถมันไม่เร็วอ่ะพี่
เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตายว่ะ
เราต้องสวนเลนว่ะ
เจ็ดเป็ดสวนเลนนี่ <laughs> มีดับเลยด้วยไอคิวเว้ยทำภารกิจอะ
เห็นปะเห็นปะพี่เห็นปะพี่
โชว์ล่ะโชว์เอาล่ะเจ็ดเป็ด <laughs>
ก็หักเปอร์เซ็นต์ว่ะ
เฮ้ยไอคิวมันบอกให้พี่โดดว่ะ ภารกิจนี้เราต้องใช้ประมาณ12 นาทีในการจบภารกิจว่ะจริง
แต่ก็ ยังเสยตุ๋ยอยู่
เอาเจ็ด <laughs> เฮ้ย ลืมไปต้องกด enter ด้วย ไอ้หวัดดีพระโดมทั้งหลายภารกิจนี้เราทำให้สำเร็จภายในครั้งเดียวนะไม่จำเอาไว้มองนะเอ้ยมองกางเกงแดงพี่ไว้ว่ะและเองจะฮึกเหิม ใส่หน้ากากด้วยว่ะ
ใส่ทำไมพี่
อ๋อเดี๋ยวเขาเห็นหน้าดีเรา
ชอบปิดบังว่ะชอบเปิดเผยว่ะ
Need for Speed เคยเห็นป่ะ
โอ้กูไม่ถึงแล้ววันเนี้ย
โอ้พี่
เอ้ยให้พี่ขับมันต้อง ตื่นเต้น ยิงเนี่ย ยิงเนี่ย ยิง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 คอนวอยไอ้รถข้างหลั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 ง โอ้แม่งซ้อนเยอะชิบหายเลยตาย นะพอพี่ขับเนี่ยเคลียร์ไวว่ะจริงๆ นี่มันต้องจ่อๆอย่างงี้ชิบหายไม่ตายแม่งรู้ไปเลย
หอหอหอ
ฮอฮอฮอลงไปสอยฮอเอาใครล้มอ่ะเร็วๆลงไปสอยฮอ มาแล้วจรวดเจ็ด <laughs>
มันอะไรกันเนี่ย
บอกว่าฮอ ไปตามไปขึ้นคอนวอยเดี๋ยวพี่คุ้มกันไว้ พี่จะเกาะติดสถานการณ์เองว่ะจริง
ไปเดีย
เอา ไปเว้ย พี่คอยดูหลังให้ว่ะ มีฮออยู่ไอ้ตั้มพี่ก็เจ็ดเป็ดรถติด
ติด ช่วยด้วยติด
เอาไป เอาพากูกิ้งอีก
ด้านหลังเขาอะไรกันวะ
ไอ้ตั้มขับรถไปไม่ต้องเป็นห่วงพี่ มันเป็นการ
เย็ดเกตฮออยู่นู่นเลย
ด้านขวานู่นเลยไอ้ตั้มไปเว้ยเฮ้ยข้างหน้าเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ว่ะ
เฮ้ยหอไปหาแล้วหอไปหาแล้วพี่ตั้ม
ไปหาใคร
พี่บัสถอยพี่ฮอมาพี่
ไอ้ตั้มไปขับดิขับหนีดิขับหนีตั้มเร็ว
ถอยพี่ไปขวางฮอ
ชิบหายเอ้ยเฮ้ยมันจะยิงจรวดมาไอ้ตั้มพี่ดักให้อยู่ตั้มพี่ดักให้อยู่
ฮอดิพี่
แล้วนี่ก็ไปดิอ้า ไอ้กูยิงคอไม่ได้หอไม่ระเบิดชิบหายแล้วจรวดอยู่ข้างหลังเร็ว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 
ยิงฮอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
จอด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 
เจ็ดเป็ด
ไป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 
โอเค เรียบร้อยไว้ตั้ม
พี่บ้าสยิงฮอพี่
พี่คุ้มกันเองได้ว่ะตั้มเชื่อใจพี่ว่ะเฮ้ยไม่มีพี่นี่เอง
ฮอมาฮอมาข้างหลังอ่ะข้างหลัง
ชิบหายขับเร็วๆยิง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 อ่ะยิง
เอาไอ้เหี้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงแล้วแล้วแล้วจอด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 
มึงยิงแน่มึงยิงกัน
ซ้าย
ยัดเป็ด
แล้วมันไปเกิดตรงนั้นได้ไงวะ
อยู่ดีมันสปอยนะ ไปเฮ้ยข้างหน้าไอ้ตั้มเสยไปตั้ม เสยไปอย่างเงี้ยดูพี่ดูพี่
เหี้ยหรือหลังคาไง
เจ็ดเป็ด เอา เฮ้ยตั้มกับบวกแกบวกแกบวกดูพี่เป็นตัวอย่างตั้ม เฮ้ยไอ้ เจ็ดเป็ด รถ PC NPC มาได้ไงวะ ไม่พี่ดันแล้ว โอเค เอ๊ะว่าเราถอยหลังเข้าไม่ใช่เหรอวะ เห็นการแต่งตัวของน้ำหมูมันต้องอย่างนี้
รถไฟอะ
ดูมึงไม่ด่าไอ้ตั้มมังอ่ะคิ้วก็ไม่มีที่หาย น่ะเห็นไหม
โอ้โหจักรยานใครวะไอ้เหี้ย
เจ็ดเป็ด โอ้เดี๋ยว ไอคิวพี่ขอขับอ่ะ ไอเกียโอ้
ไอ้เหี้ยประตูหาย
ขับไปเลยคิวมึงขับไปเลยมึงขับไปเลย เดี๋ยวพี่ขับเองมาขึ้นมาขึ้นมา นั่นไงสองด้านเลย
เอาไปข้างแล้วไอ้เหี้ย
หาย
ด้านหลังเว้ยด้านหลังเว้ย
ไม่เป็นไรพี่ผมนั่งประตูหลังพี่
โอเค โอ้ ไอ้ห่าคนขับไม่ปลอดภัยด้วยนะ โอ้ตายตายกูตายกูตายอ้า
ตายหักเปอร์เซ็นต์อะ
ตายหักเปอร์เซ็นต์น่ะบอก
เจ็ดเป็ด
เรียบร้อย
ไม่มีใครคุ้มครองพี่ไง
เกี่ยวเลยพี่
มันต้องมีคนคุ้มครองเฮ้ยตามพี่มาช่วยแล้ว ถอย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 
แข่งบิ๊บบิ๊บบิ๊บเหมือนครับ
โอ้ยเดี๋ยว
เปลี่ยนเด้อ
ไอคิวพี่ว่านะหักเปอร์เซ็นต์ว่ะจริงๆว่ะ
เออหัก สองคนเนี้ยพี่
เออ
เหลือคนละ5%นะเราได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเดียมันขว้างระเบิดไปโดนเข้าไป
30
มันต้องไปแบบไม่ธรรมดาว่ะ
สี่ตัวนะเอาสามมาแล้ว
เขียนเปลี่ยน
ตายกูตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา เฮ้ยเอ็งทำอะไรกันนะเฮ้ยพี่ขอทำมั่งดิ
เดี๋ยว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 
ดูพี่ดูไว้ทำเป็นตัวอย่างพี่ดูพี่
ตามไปก่อน
ให้ดูไว้นะพี่นะ
ไปก่อน
ข้างล่างจะตาย
ไปก่อนแล้วไงแล้วยกหน้าเหรอ เย็ดเป็ดเฮ้ยตั้มมันทำได้ว่ะคิวไปดิ
มันต้องกด
เอาวิ่งไปไหนกันวะ
เอา
กูวิ่งไม่ตาย
ไอ้ เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้นว่ะ อะไรวะได้บอนส์ โอ้ ไม่เป็นธรรม ภารกิจนี้พี่ให้เวลา10
ไอ้เหี้ย
นาทีว่ะ professional เขาเล่นกัน
เย็ดเป็ด10 นาทียังไม่ทันเลย
<laughs> 12 นาทีก็ได้ไม่รีบ
ดีปะล่ะโอ้ยผมมีเวลา5
ไม่รีบ
นาทีอ่ะ
ก็หักพี่บาสไก่คิวอ่ะเอ้ยไก่
เฮ้ย
ไอเดียคนละ5% อ่ะ
ไม่ได้ภารกิจนี้เองต้องอยู่กับพี่
เออนั่นแหละ
เย็ดเป็ด
เดี๋ยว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 
เฮ้ยพี่ขอ 30 เออ 30 เออนั่นแหละอย่างนั้นไปดิ
เยอะไปเยอะไป
ไปเร็ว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 
กูกดออกอ่ะกูกดออก
ที่เหลือก็ทำบุญทำทานพี่
เอ้
ช่วยเด็กยากไร้
ยทำบุญให้พวกกูก่อนเถอะ นั่งอย่างงี้ไง
กดดิเร็ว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 
เห็นนะเฮ้ยเดี๋ยว เจ็ดเกือบแล้วไงมึงไอ้คิวภารกิจนี้พี่ให้12 นาทีในการทำสำเร็จว่ะสำหรับ professional แล้วไม่ใส่หรอก heavy อ่ะเปลืองตังค์เปลืองชุด
จริงๆว่ะพี่รอบเนี้ยรถไม่ต้องพี่เดินไปทำไฮพี่
หนัก โอเคว่ะ เอาเว้ยทุกคน ภารกิจนี้เราต้องทำให้สำเร็จแบบ perfect เอาละเริ่ม วิ่ง <laughs> เริ่มเสร็จวิ่งไปทำภารกิจแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีใครรถมาเลย
โอ้โหแล้วไปวิ่งไอ้ ABC ก่อน
โอ้ยตั้มขี้กาก วิ่งสู้ฟัดว่ะเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คนข้างหลังเดี๋ยวกัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แม่งรังแกไปเราวิ่งไปเว้ย เฮ้ย
ไอ้ปืนเราก็แต่งลายมานี่หว่า
เอ๊ะใครอยากได้ถุงขนมเอาไปคนละอัน
ใครใช้อาวุธไม่ตุ๊ดอ่ะ
ไม่สตันโอ้โห
เอาไปคนละอันเอาไปคนละอัน
เดี๋ยวขอ วัดระดับความสามารถของนี่ก่อนนะพี่ยาม มันเป็นมวยเปล่า
เป็นมวยป่ะไอ้ตั้มไปดูดิ เช็ดหลุดแม่งเป็นมวย นี่ไงเป็นมวยโอ้ตบหน้า
ตบหน้าเลย
ไม่ตบหน้ายาวเลย
อาคานิม
นะทำไม
สัตว์
โคตรแน่เลยเย็ดเป็ด
เดี๋ยวทำไม มีทางสู้ไหมมีทางสู้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเด้ไม่กล้ายังนอนอีกเหรอยังจะ นอนอีกเหรอไม่ชอบคนนอนต่อหน้าว่ะ เย็ดเปียดได้กูไม่มีขนมด้วยนะโว้ยฮอมีฮออยู่มีฮออยู่ ร่วงสวัสดเรียบร้อยโอเค ไปเดี๋ยววิ่งไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 เดี๋ยวพี่ดูข้างหลังให้ดูข้างหลังให้ โอเคตำรวจข้างหลังตายจัดข้างหน้าจัดข้างหน้าจัดข้างหน้าไอ้ตั้มวิ่งไปเลยอ๋อลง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  ไปเว้ย เจ็ดเป็ดมันไม่ยอมนั่งหน้าด้วยนะเออนะเว้ยคิว พี่จะคอยลุ้นดูอ่ะ
ได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ ถ้าได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้คิวก็เหินคิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกันเจ็ดเป็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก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  เฮ้ยกระโดดล่มกันทุกคนนะเว้ยรอบเนี้ย
ไม่โดด
โดด
ไม่โดด
ไอ้ตั้มกล้าโดดเปล่า
อะไรนะ
โดดล่มกันทุกคนว่ะ
แต่โดดตรงรถเอาได้พี่เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยตั้ง
เจ็ดเป็ดตังล่วง
เหี้ยเอ้ย50,000
เอาพี่บอกเราจะรถผมก็โดดเลยพี่
ไม่ใช่กูบอกว่าโดดร่มไม่ใช่โดดออกจากรถ
โดดรถเหรอ
เรียกอะไรวะอะไรสักอย่างอะที่มันเกาะเขาอะ
ล็อบรถอ่ะ
ออฟโรด
อะไรนะออกจากรถ
ออฟรถออกจากรถบ้านมึงดิ ชิบหายนี่ก็ชอบบินเหลือเกิน
ยังมีโหมดล็อกประตูปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นแหละคิวอย่าให้เขาเห็นว่าเราขับมาทางนี้ว่ะ ไปคิวสุดแรง โดดแล้วกูวู้ฮู้ มันต้องอย่างนี้เว้ย ไงตั้ม เจ็ดเป็ดตั้มเดี๋ยวโดนเขาชิบหาย ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มระวังตั้มระวัง
เขา
ไอ้ตั้มระวังเฮ้ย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 ไอ้ตั้มตั้มชิบหายเฮ้ยเดี๋ยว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  เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไล่กันมาอยู่บนฟ้า
ไอ้ตั้ม เดี๋ยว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  อยู่ไหนแล้ววะ อะไรวะตั้ม เฮ้ยตั้มไอ้ตั้มต้นไม้ตั้ม
ตัด
ต้นไม้เจ็บเป็ดชนต้นไม้ ไอ้เหี้ยโอ้เกือบตาย ไอ้ตั้มขึ้นมาว่ะไอ้ตั้มนั่ง
ไอ้เหี้ยโอ้ย
เอาเย็ด
เกียร์
เอาสำเร็จแล้วอ่ะสำเร็จแล้วเองต้องดีใจว่ะกับโมเมนต์นี้
เนี่ยหักตังค์กูเหลือเท่าไหร่วะ
เก็บจบเฮ้ยอะไรอ่ะกูได้บอนส์ได้ไงอ่ะ
เออมันก็ควรจะได้ว่ะ
ตามนั้นเลยพี่
โอ้ อุตส่าห์ลงทุนมาต้องเยอะ